ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อภูเขาทะเลแม่น้ำอาเซียน
ว้า
ชื่อภาพยนตร์เรื่องใหม่เหรอคะอาจารย์ ตามด้วยสายลมและสองเราด้วยไหมคะ
<laughs> นะอ่าตั้งตั้งชื่อไปอย่างนั้นแหละ
เออ อา <chuckles>
นั่นแหละฮะจริง
เรียกเราอา ๆ ให้มันน่าสนใจด้วยใช่ไหมธรรมชาติ
ๆอ่า
อา
เอ่อจริงๆปัญหาของโลกก็เป็นจากสามอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคือภูเขาทะเลแม่น้ำอ่าถ้าถ้าเรามองไปภูเขาเราก็จะเห็นทับลานใช่ไหมแถวแถวนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เป็นปัญหาไหมเมื่อเศรษฐีไปสร้างบ้านอยู่กันเต็มไปหมด อ่าอ่าเอาคอนโดเอารีสอร์ทส่วนตัวไปตั้งไว้สระว่ายน้ำเต็มไปหมดนะครับนั่นคือการไปตัดต้นไม้ตัดทางน้ำนะครับมันก็เมื่อมีภูเขาแล้วนะฮะอ่าภูเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับคือทั้งโลกเนี่ยอ่าอ่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเพราะอะไรฮะเพราะว่าการที่จะเป็นแม่น้ำได้เนี่ยมันต้องมีพื้นที่สูงที่รองรับน้ำหรือเป็นต้นน้ำนะครับอ่ามันก็จะไหลลงในพื้นที่ที่ลุ่มกว่าแล้วด้วยความสูงนี่แหละมันก็ทำให้การไหลของน้ำนั้นเนี่ยมันเป็นร่องเป็นแนวนะครับถ้าถ้าพื้นที่ไม่สูงมันก็จะเป็นแค่ห้วยสังเกตไหมครับเวลาเราพูดถึงห้วยห้วยอ่าห้วยเนี่ยก็จะเป็นอ่าคล้ายๆกับคลองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเป็นลำน้ำธรรมชาติเล็กๆอ่าพอโตขึ้นมาหน่อยเราก็เรียกอ่าเรียกว่าลำน้ำใช่ไหมฮะเราไม่เรียกแม่น้ำนะอ่าอย่างอย่างแม่น้ำใสเล็กๆอันเนี่ยนะฮะเขาเรียกลำน้ำเปาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
ครับเคยเคยได้ยินไหมลำน้ำเปา
เคยได้ยินค่ะ
ก็นั่นแหละก็คือก็ไปตันเอาพื้นที่นั้นรองรับน้ำเปล่าจนกลายเป็นเขื่อนลำปาว
อืมค่ะ
ค่ะ
ที่
อืม
อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นแหละนะครับอ่าพอพอโตขึ้นมาหน่อยเขาก็ถึงจะเรียกว่า river นะครับแล้วไอ้ตัว river เนี่ยแหละจุดจบของสายน้ำส่วนใหญ่ถ้าไม่ไหลลงแม่น้ำด้วยกันก่อนนะครับก็จะไปลงพื้นที่ที่ต่ำกว่าแผ่นดินนั่นก็คือทะเลเห็นไหมครับมันเกี่ยวกันพอมันเกี่ยวกันแล้วเนี่ยเมื่อเรามองไปที่ภูเขาเราเรามองเรื่องอะไรบ้างนะบางคนก็บอกว่าอุ้ยมันเป็นแผ่นดินเก่าแก่โบราณโบราณสมัยก่อนมนุษย์ทำอะไรกับถ้ำไปอยู่ในถ้ำเพราะสร้างบ้านยังไม่เป็น
ค่ะ
จริงไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็เอาก้อนหินเนี่ยนะฮะก็เอามาจากภูเขานั่นแหละ
นั่นแหละ อา
เอามาตอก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 
มาต่อเป็นอาวุธ อาอา
อืมนั่นแหละอันดับแรกก็ขว้างใส่หัวสามีก่อน
เฮ้ย
เอ๊ะอันนี้น่าจะ
อ่าทะเลาะ
เอ๊ะ
ดีนะคะ น่าจะสนุก
เอ๊ะ
ทะเลาะกันนะฮะ
ดิฉันว่าเขาเอาไปล่าสัตว์นะเอามาฝนฝนฝนให้มันแหลมเออ
อ๋อก็นั่นแหละก็ก็ ก็เอาใกล้ตัวก่อนไงฮะก็ก็
<chuckles>
ป้างใส่
นี่มันมนุษย์หินฟลินสโตนเลยนะคะอาจารย์
ป้างใส่หัวสามีว่าอ่ะมันได้ผลเนี่ยอ่ะลองหัวช้างหัวกวางดูสิ
ค่ะ
นะครับเห็นไหมครับมันมันเกี่ยวกับมนุษย์คนเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับอ่าพอล่าสัตว์มาได้แล้วเนี่ยสมัยก่อนก็กินดิบๆนี่แหละ
อืม
เอ๊ะทำยังไงจะบาร์บีคิวมันนะ
เออ
อ่า
ก็รู้จักไฟนะคะเรียน
<laughs>
อ่านั่นแหละ
รู้การก่อไฟ
ก็เลยก่อไฟเออ
อ้าวอ่าขุดลงไปหน่อยนึงอ้าวเจออะไรที่ไม่รู้ว่าก้อนเหมือนก้อนหินเนี่ยเอามาตอกตอกตอกเออมันเป็นแผงมันเป็นไฟเอ้ยก็ถ่านหินอีกแหละ
เออ เออค่ะ
เออแต่ถ่านหินเนี่ยเวลาเอามาเคาะกันเนี่ยนะฮะมาต่อกันเนี่ยมันมันก็จะเป็นแสงเป็นความร้อนขึ้นมาอยู่แต่มันไม่มีเปลวไฟนะทำยังไงล่ะอ่ะก็อ่ะหากิ่งไม้ท่อนไม้มาอู้เริ่มแรกก็กิ่งไม้เล็กๆเนี่ยนะฮะแต่มันก็อยู่ได้ไม่นานนะต่อไปก็เอาท่อนไม้อันเนี้ยมาใส่เลย
อืม อืม ค่ะ
นะครับเรียนรู้เรียนไปก็มาก็เอากิ่งไม้อะไรมาทำเป็นกระท่อมนะครับอ่ะกระท่อมในที่นี้ไม่ใช่ใบกระท่อมนะครับ
อืม
ค่ะ
<chuckles>
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าฮัท
ฮัทอ่า
นะฮะ <laughs> เขาเรียกว่าฮัทนะครับอ่าพออายุ
เสียงสั้นนะฮะฮัทถ้าฮอตเสียงยาวนิดก็แปลหัวใจอ่าคนละตัวอีกเออ <laughs>
ใช่ อ่านั่นแหละเห็นไหมฮะ เนี่ยมันเกี่ยวนะครับแล้วทีนี้พออ้าวเอ่อพอมันลงมาที่ลุ่มแล้วอ่ะปลูกเป็นละฉันลองปลูกนั่นปลูกนี่หาพื้นที่ทำนะครับมาจับปลาก็เป็นเอาเอาไอ้พวกเครือมงเครือไม้เนี่ยมาสาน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 นะเป็นเป็นไทรฮะเคยเห็นไทรไหมฮะไทรไทรมันก็คือเป็นคล้ายๆกับคล้ายๆเอ่อเครื่องจักสานชนิดหนึ่ง
เออ
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
แต่ว่าเขาเอาไว้ดักปลานะครับมีทางเข้าแต่ไม่มีทางออก
อ่าเคยเห็นค่ะ
อ่านั่นแหละเขาถึงเรียกว่าสประเทศประเทศที่มีปัญหาเยอะแล้วแก้ไม่ได้สักทีเนี่ยเขาเรียกประเทศประเทศที่บอนไซ
เรียกว่า
<laughs> นะแต่ถ้าบอนไซเป็นอีกคำหนึ่งนะครับเป็น
<chuckles> ค่ะ อ่า
ญี่ปุ่นก็คือทำให้ต้นไม้มันแคระ
ต้องมันแคระแกนไปอ่า
นะฮะผมผมพยาย
ไม่โตไม่โตเออ
<laughs> นะผมพยายามทำอยู่นะว่าเอ๊ะลองลองเอาต้นขนุนมาทำได้ไหม
เออได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
นะอ่าบอนไซต้นขนุนแล้วก็อยากจะเห็นเวลาเราบอนไซมันแล้วลูกขนุนมันจะประมาณไหน
<chuckles> เออแล้วเป็นไงคะอยากทราบผลจังอาจารย์
นะ นะ
ได้ไหมผลดีไหม
ทำยังทำบอนไซไม่เป็น
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยทุกวันนี้ต้นขนุนที่ปลูกมา ตั้งแต่ ปีสี่สิบเนี่ยสูง
โอ้ ตอนนี้ออกดอกออกผลเป็นไงฮะ
สูงเท่า สูงเท่าตึกสามชั้นนะ
โอ้โหอาจารย์
โอ้
แล้วมันแล้วผลมันก็อาจารย์จะเอามันลงมาไงอะ
อ๋อไม่ไม่มีปัญญากิน
<laughs> ให้มันหล่นลงมาเองเหรออาจารย์
เออเออเสร็จก็ลอกหมดเลยนะ
โอ้
ค่ะก็ดีค่ะก็
ค่ะ
อ้าว
ดีกระรอกยังได้กิน
เป็นมิตรกันนะฮะอ๋อแล้วเราก็เห็นพัฒนาการของเขานะฮะเห็นไหมต้นไม้อะไรเนี่ยถ้าถ้าเราสังเกตนะมันมันเป็นวงจรของชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ครับอย่างต้นขนุนที่ผมปลูกเนี่ยนกเต็มเลยนะครับ
<chuckles>
อ่าสารพัดนกอ่ะตอนเช้าอย่างนี้เนี่ยมาละอ่าต๊อกแต๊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 กมานะฮะ
อืม เสียงนกละอ่า เสียงธรรมชาติอ่าอาจารย์
อ่าแต่แต่ถ้าจะแหกปากโวยวายหน่อยหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นนกเนี่ยนะฮะก็ก็คือนกกางเขน
ค่ะ
อ๋อค่ะนกกางเขนอืม
อ่านกกางเขนน่ะยิ่งในห่วงที่เขาทำลงทำรังเนี่ยนะฮะศัตรูของนกกางเขนก็คือกระรอก
อ๋อ
เพราะกระรอกชอบกินไข่นก นะครับอ่านกกางเขนก็นั่นแหละฮะกระมิกระเชษจิกเลยนะต้องแล้ว
อืม
<laughs> สนุก
ก็มีกระแส นกนี่เมาส์เก่งนะคะจุกจิกจุกจิกได้ทั้งวัน
อ่าเก่ง
บ้านดิฉันก็มี
เก่ง อ่ามีอยู่วันหนึ่งนะฮะมีอยู่วันหนึ่งตอนตอนหัวค่ำ ผมก็สังเกตเอ๊ะทำไมนกกางเขนโฉบลง แล้วก็บินขึ้นโฉบลงบินขึ้นโฉบลง
อ๋อค่ะ
ขึ้น ก็เลยนั่งสังเกตนานขนาดนั้นอ๋อนกกางเขนเขามารอกินยุง
กินยุงเหรอคะอาจารย์อ๋ออ๋อ
กินยุงฮะ เออกินยุงเอ๊ะนกกางเขนกินยุงแล้วมันฉลาดขึ้นไงครับเพราะว่าต้นไม้มันเหลือน้อยพวกมะลงแมลงอะไรมันก็ไม่มีที่อยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อฮะ
อ่ะพวกหนอนอะไรพวกไม่มีอะมันมันก็ปรับชีวิตของมันไป
หันมา เออหันมากินยุงแทนอ๋อ
อ่า เอาพอพอหัวค่ำปุ๊บเนี่ยยุงก็จะบินมา
ค่ะ
ขึ้นมาจากท่อน้ำใช่ไหม
ค่ะ
อืม
นั่นแหละนกมันก็กระมิกระเช่กันอยู่ตรงนั้นนะโอ้สุดยอดมากนะครับเห็นไหมฮะนี่นี่คือเราอยู่กับธรรมชาตินะครับอ่าอย่างอย่างภูเขาเนี่ยหรือถ้าเราจะมองอีกมิติหนึ่งล่ะ
เออ
ว่าภูเขานี่มันสะท้อนอะไรบ้างอ่าหรือ หรือถ้าจะถามว่าอ่าแล้วแล้วเรารู้ไหมว่าในอาเซียนเราเนี่ย เรามีภูเขาที่สูงที่สุดอยู่ที่ไหน
อืม
อ่าแล้วประมาณเท่าไหร่
กดตากินาบาลูป่ะคะ
อ่าไม่ใช่ครับอ่า
ไม่ใช่เหรอคะอ่ะ
อยู่อยู่กากาโบราซี
โอ้ กากาโบลาซี
นะครับอันนี้อยู่ในอยู่ในรัฐกะฉิน
อ๋อของของเมียนมาเออค่ะ
ของพม่าครับมาความสูง ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เมตรนะครับ
ค่ะ
อันอันที่ลำดับถัดมาเนี่ยอยู่ที่ อินโดนีเซีย
อ๋อ
นะฮะเขาเรียกว่าปัญจ
อืมอืม
ชัยยะเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะชัยชนะทั้งห้านี่แหละปัญปัญปัญจ
อืม ปัญจชัยยะอืม
จยาเนี่ย ถัดมาก็จะอ่าที่อาจารย์พูดสักครู่นี้นะฮะก็คือ
ค่ะ
ในมาเลเซีย
อืม
ที่นาบารู
ค่ะ
นะครับไอไอตัวที่อยู่เกาะชวานี่ สี่พันแปดร้อย แปดสิบสี่ เมตรโดยประมาณความสูงนะครับ
ค่ะ
ความสูงที่วัดจากยอดลงมานะครับถัดมาก็จะเป็นที่เวียดนามนะฮะ เวียดนามเนี่ยที่นั่นแหละที่ท่านไปกันนะไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างแล้ว
อืม
อ่าที่ยอดยอดของภูเขาที่สูงที่สุดของซาปานะฮะ
อ๋อสปาฮ่าฮะ
อ่าเขาเรียกฟันอ่าเขาเรียกว่าฟันสีปั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
อ่าก็อันนี้ก็สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามเมตรโดยประมาณนะครับถัดมาก็จะเป็นอยู่ที่ลำดับถัดมาที่ฟิลิปปินส์นะ
อืม
ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเรียกว่ายอดเขาอโปนะฮะจำจำง่ายสุดนะฮะก็ผมมีเพื่อนนะบางบางคนเขาตั้งชื่อลูกเขาว่าอโป
อโป ฮะ เออ
นะฮะ
<laughs> เคยได้ยินเคยได้ยินอโป
เพราะว่าเขา อ่าเพราะว่าเขาตัวสูงนะอ่ามันเลยเป็นที่มาของคำว่าชื่ออโป
อืม อืม
นะเพราะว่าลูกของเขาตัวสูงแล้วก็ถ้าใครสังเกตดูสิฮะเวลาใครเล่นบาสเกตบอลทีมชาติฟิลิปปินส์
ค่ะ
จะชื่อซ้ำเยอะมากชื่ออโปอโปเนี่ย
อืมอโปนะ
นะครับอ่าฟิลิปปินส์เนี่ยสองพันเก้าร้อยเกือบสองเกือบสามพันเมตรนะครับ
อ่าอ่า
อ่าใกล้เราสุดก็คือลาวฮะอันนี้ภูเบี้ย
ค่ะ
อ๋อ
อ่าภูเบี้ยเนี่ยสองพันแปดร้อยสิบเก้าเมตรนะฮะอ่าไม่ต้องห่วงฮะมนุษย์ขึ้นไปทำเหมืองทองแล้วเรียบร้อย้
ภูเวีย โอ ค่ะ
เขาเรียกว่าเหมืองภูเบี้ยเนี่ยแหละนะครับอ่าถัดมาก็ประเทศไทยเรานะฮะก็คือดอยสูงสุดของเราเราเรียกว่ายอดดอยอินทนนท์
อ่า ดอยอินทนนท์ค่ะ
นะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจำง่ายๆตามปีพศนะครับ
อืม อืม
ถัดมาที่กัมพูชาเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าออรันนะฮะโอรานนั่นแหละนะแต่แต่พอเวลาเขียนเป็นภาษา
อ๋อค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ
อังกฤษก็จะอ่านถ้าอ่านว่าโอรอนโอรอนเนี่ยนะฮะ
โอรอนอืมค่ะ
นี่ก็คือโอรานพันแปดร้อยสิบสามเมตรนะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายถ้าถ้าเอาแต่ละประเทศนะฮะก็คือเตี้ยที่สุดเนี่ยก็คือสิงคโปร์
ค่ะ
อืมค่ะ
นะฮะอันนี้แต่ที่เขาเรียกว่าคำว่าบูกิตนี่คือภูเขานะครับ
ภูเขาค่ะอืม
บูกิตติมานะครับบูกิตติมา
ภูกิตติมา
อ่าเนี่ยนี่นี่คือภูเขาอ่าเราจะเบรกสักครู่ใช่ไหม
ค่ะเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะ
เชิญครับ
อาจารย์ทรงฤทธิ์คะเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงความสูงของประเทศต่างๆที่มีภูเขานะสิงคโปร์บูกิตติมาอาจารย์ให้ยังไม่ได้ให้ความสูงเลยอะเท่าไหร่คะ
สองร้อยกว่าเมตรอะไม่
โอ้สองร้อยกว่าเมตรเองค่ะ
ไม่ไม่ได้สูงมากครับเพราะว่า
เออไม่สูงมากค่ะอาจารย์คะตามปกติเรามักจะได้ยินภูเขาที่มันมีมันระเบิดขึ้นอย่างเช่นอย่างอย่างอย่างฟิลิปปินส์ก็เมาปินาตุโบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หรือว่าอินโดนีเซียเมาอากงอากงอะไรพวกนี้แต่ว่ารายชื่อพวกนี้แสดงว่ารายชื่อที่อาจารย์ให้มานี่เป็นภูเขาที่ไม่มีภูเขาไฟใช่ไหมอาจารย์ไม่ค่อยได้ยินชื่อ
คือ ก็เดิมเขาเคยเป็น
อ่าฮะอ่า
นะ ส่วนส่วนใหญ่จะเคยเป็น นะฮะ อ่าส่วนภูเขาที่ผมเอามาเรียงให้เนี่ยคือที่สูงที่สุดในแต่ละประเทศ
ค่ะ
นะฮะ อ่าส่วนมีคือมันไม่ได้มีแค่ลูกเดียวนะฮะภูเขาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
นะ
อืม
แต่แต่ที่บอกเนี่ยแค่แค่เรามองแค่ระดับความสูงเราก็เอามาพูดได้ นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าอย่างอย่างอย่างเอ่อ จากาโบเนี่ย มีหิมะตกตลอดทั้งปี
โอ้ค่ะ
เพราะฉะนั้นกชินเนี่ยคุยได้นะบ้านฉันเนี่ยมีหิมะทั้งปี
ค่ะ
อืม
ได้มาเที่ยวไหม นะครับอ่าก็มีความพยายามที่ไปเที่ยวแต่ว่าการเดินทางมันลำบาก
ลำบากเนาะอ๋อค่ะ
นะครับอ่าเอ่อเขาเรียกว่าหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่าหมู่เอ่อหมู่บ้านเอ่อ ของชาติพันธุ์กลุ่มเล็กๆนะฮะ
อืม
เอ่อเป็นเป็นกลุ่มที่คือต้องให้พวกเขาอะพาขึ้นไป
ค่ะ
นะฮะเขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรตาโอตาโออะไรเนี่ยนะผู้พูดตาโอ
โอ้ ค่ะ
นะฮะอ่าถ้าถ้าออกเสียงแบบคนในพื้นถิ่นเขาจะออกเสียงว่าพูดเต่า
ปูเตาอ่ะ
แต่เวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็จะอ่านว่าพูตาโอพูตาโอ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ ก็ ตรงนั้นเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ทาง มันเป็นส่วนหนึ่งของหิมาลัย
อ๋อ
นะครับในในรัฐกชิน
อืม
นี่นี่คือที่ สูงสุดแล้ว นะครับ แต่ถ้าเรามาดูทะเลอันนี้ที่ที่ไล่เรียงมาเนี่ยคือมันเป็นปัญหาทั้งสิ้นเลยตอนนี้
อืม
นะครับทะเลเนี่ยยิ่งมีปัญหาหนัก
ค่ะ
มาก ที่สุด นะครับ แต่เอาเป็นว่าทำไมมันถึงมีปัญหาหนักขนาดว่ามี อ่าจริงๆเราเรามีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล
ค่ะ
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง
อือหือ
นะครับซึ่งทั้งโลกนี่แหละยกเว้นประเทศที่เกิดใหม่นะครับแต่แต่ถึงเกิดใหม่ก็ก็ให้สัตยาบันเข้าเป็นสมาชิก
ค่ะ
เพราะว่ามันถือเป็นกติการ่วมกัน แต่ว่าถึงมีกติกาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาเห็นไหมครับในเขตทะเลจีนใต้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าทะเลเนี่ยเวลาเขานึกกันนะนะฮะก็คือ มันจะแบ่งพื้นที่ พื้นที่ออกเป็นถึงเท่าไหร่นะหกเจ็ดเจ็ดอย่าง ที่เกี่ยวกับทะเลโดยตรง
อืม
นะครับอย่างแรกเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
internal water ซึ่งซึ่งมันก็คือถ้าพูดแล้วมันก็เหมือนเหมือนปากน้ำปากอ่าวอะไรพวกนี้
อ่า อืมอืม
นะครับอันนี้เขาจะถือว่าเป็น internal water นะครับก็ถ้าถ้าแปลเป็นบ้านเราก็คือเขตน่านน้ำภายใน
ค่ะ
นะฮะก็คือสิ่งที่อยู่ใกล้ฝั่งมากที่สุดก็คืออย่างเช่นเห็นไหมฮะอย่างปากน้ำสมุทรปราการอะไรเงี้ยเรา
อือฮึ
จะถือว่าเป็นบ้านเป็นของไทย ล้วนๆจริงๆเราก็เลยเรียกว่าอ่าวไทย อยู่ที่นั่น
ค่ะ
ครับจริงๆถ้ามีวิธีคิดแบบจีนอ่ะจีนก็บอกว่า South China Sea เราก็บอกว่าอ่าวไทยมันก็ของฉันทั้งหมด
อืม
ก็ก็ได้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
แต่ถ้าพูดอย่างนั้นมันก็จะทะเลาะกันมันก็เลยต้องมีกฎหมายทะเลขึ้นมา นะครับพอมีกฎหมายทะเลขึ้นมาเนี่ยมันมันก็จะมีข้อกำหนดนะครับว่าอ่าต่อไปนี้นะ อ่าถ้าวัดต่อจากพื้นที่ที่ที่เรียกว่า internal water ออกไปเนี่ยก็คือเขตฝั่งน้ำเนี่ยนะฮะ อ่าที่ลาดลงไปจนเป็นถึงอ่า พื้นที่ที่มันพ้นเขตหน้าน้ำจืดมาแล้วเนี่ย นะครับเขาให้วัดไป อ่ายี่สิบสองไมล์ทะเล
ค่ะ
สิบสองไมล์ทะเลเนี่ยอันนี้นี่แหละที่เราเรียกว่าทะเลอาณาเขต นะครับในในภาษา ที่เขาใช้กันก็คือทะเลอาณาเขตนะภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า territorial sea
อืม
อ่ะอันนี้นี่คือสิบสองไมล์ทะเลวัดออกไปจากเขต internal water เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วต่อจาก ยาวออกไปอีกนะต่อจากเขตที่เรียกว่าสิบสองไมล์ทะเลต่อไปอีกสิบสองไมล์
ค่ะ
ก็คือรวมรวมกันเนี่ยมันก็คือยี่สิบสี่ไมล์
ค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่า คืออย่าไปสับสนนะฮะแต่ว่าพอเขาเรียกว่ายี่สิบสี่ไมล์ทะเลเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเขตต่อเนื่อง นะครับแต่แต่เป็นน่านน้ำที่ถือว่าเป็นอธิปไตยนี่คือ territorial sea ก็คือสิบสองไมล์ทะเล วัดต่อจากสิบสองไมล์ทะเลต่อไปอีกสิบสองไมล์
อือฮึ
อันนี้เขาเรียกว่าเขตต่อเนื่องแต่พอเอามารวมมันก็คือยี่สิบสี่ไมล์ทะเล
ค่ะ
นะครับภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า contiguous zone นะฮะ
อืม
อันถัดมาอีกฮะต่อจากเส้นที่เรียกว่ายี่สิบสี่ไมล์ทะเลออกไปอีก อันนี้แหละที่มันเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้วัดต่อไปอีกสองร้อยไมล์ทะเล
หนูค่ะ
นะครับอ่าเขตสองร้อยไมล์ทะเลวัดตรงนี้เนี่ยเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับเขาในกฎหมายทะเลเขาจะเรียกว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะฮะก็คือ exclusive economic zone
ค่ะ
นะครับแค่นั้นไม่พอมนุษย์นะมันมันมันมีเรื่องพวกนี้เพราะว่าแต่สมัยโบราณโบราณไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่ามนุษย์ไม่มีปัญญาที่จะออกไปได้มาก
ออกเรือไปสักไกลค่ะอืม
ใช่แต่พอเรือมันข้ามสมุทรข้ามมหาสมุทรได้แล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็เลยมีอีกคำหนึ่งต่อมาอีกนะเคยได้ยินนะที่เขาเรียกว่า continental shelf
อ่าได้ยินค่ะเป็นไหลทวีปไหมอาจารย์อ่า
อ่าเนี่ยแหละไหลทวีปนะครับก็คือส่วนใหญ่คนที่ประกาศไหลทวีปของตัวเองเนี่ยคือมหาอำนาจล้วนๆนะครับอ่าซึ่งสิ่งที่
อืม
อ่าคำว่าไหลทวีปเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะฮะระยะทางสามร้อยห้าสิบไมล์ทะเล
โอ้โหค่ะอืม
ถ้าวัดออกไป ก็ก็ลองให้มาเลเซียกับสิงคโปร์วัดอ่ะ มันจะไปไหนอะช่องแคบมาลากามันก็อยู่แค่นั้นใช่ไหม
มันมันก็จะต้องเลยแหละช่องแคบมะละกาไม่ได้
ก็ อันนี้จะเป็นข้อยกเว้น
ยาวโอ้ฮะ
เพราะว่ามันวัดไม่ได้
อืม ใช่ค่ะเออ
เพราะวัดไปวัดไปมันก็กินมาเลเซียทั้งประเทศ
มันก็กินมาเลย
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ก็นั่นแหละฮะมันมันก็เลยมีหลักนะครับต้องต้องมีหลักไม่งั้นก็เถียงกัน
อืม
แล้วทีนี้พอมนุษย์นะฮะพอมนุษย์เริ่มเริ่มเรียนรู้เริ่มมีเรือดำน้ำนะครับ มีเรือดำน้ำแล้วก็อุ้ยใต้ทะเลเนี่ยมันมีทรัพยากรอยู่เยอะนะมันไม่ใช่แค่ปลาไม่ใช่ซีฟู้ดนะ เออมันยังมีแก๊สมีน้ำมันมีอะไรสารพัดอยู่ที่นั่น นะครับ เขาก็เลยมีอีกเขตหนึ่งมาเพิ่มเข้ามานะฮะ นะเขาเรียกว่าไฮซี
อืมค่ะ
อ่าที่ที่บ้านเราแปลว่าทะเลเขตทะเลหลวงนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไฮซีเนี่ยเขาเขาจะไม่วัดระยะนะครับ แต่เขาจะ ยึดถือกันตามความลึก
อ๋อเออ
ของทะเล นะครับเขาเรียกว่าถ้าถ้าลึกถ้าลึกหนึ่งหนึ่ง nautical mile นะฮะ
อืม
มันจะมีศัพท์เฉพาะของมันอยู่ nautical mile มันเท่ากับความลึก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง เมตร
อืม
อ่ะอันนี้แหละที่ที่เขาเรียกว่า ไฮซีนะฮะก็คือเขตทะเลหลวง ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ได้มาพูดเรื่องนี้ยกเว้นกองทัพเรือที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
นะครับอ่ะอย่างอเมริกาเห็นไหมอ่าเรือฉันไปได้ทั่วโลกรัสเซียโซเวียตเดิมนั่นนะฮะจีนทุกวันนี้ก็เริ่มฉันฉันเริ่มจาก
เออ
South China Sea ก่อนเพราะว่า
อ่าฮะ
เอ่อเรือดำน้ำฉันเพิ่งมีมาไม่กี่ปีมานี้ <laughs> นะครับ
ค่ะ
ก็ก็นั่นแหละครับอ่ะมันมันก็เลยทำให้ทะเลเนี่ย กลายเป็นพื้นที่ที่มี ความขัดแย้งสูงมาก
อืม
เพราะอะไรเพราะว่ายิ่งมีเอ่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะทุกวันนี้ไม่ต้องล่องเรือออกไปก็ได้นะครับมีดาวเทียม <coughs> มีดาวเทียมแล้วยิงสำรวจลงมานะครับดาวเทียมทุกวันนี้ในโลกที่มีดาวเทียมสำรวจที่ทำได้มีประสิทธิภาพสูง คือจีนกับรัสเซียและ เอ่ออเมริกา
อ่า
นะครับดาวเทียมสำรวจพวกนี้เนี่ย ฉายแสงลงมาจะรู้เลยว่าโอ้มีแก๊สมีน้ำมัน นะครับแต่ทำไมมันอยู่ลึกมากคือคือไม่แค่ลึกมากนะมันอยู่ไกลมากจากฝั่ง เพราะนั้นที่เขายังไม่ขุดไม่สูบอะไรมันขึ้นมาใช้เนี่ยเพราะว่ามันต้องต่อท่อถ้าถ้าไม่ต่อท่อก็ต้องใส่เรือใช่ไหมครับ คนที่มีเรือใส่แก๊สและน้ำมันมากที่สุดในโลกตอนนี้คือจอร์จโซลอส
อืมฮึ
นะครับเพราะว่าเขาค้าน้ำมันทั่วโลกแล้วก็แม้กระทั่งปั่นราคาน้ำมันรายชั่วโมง <laughs> นะครับมันคือผลมหผลประโยชน์มหาศาลมากนะครับส่วนแม่น้ำก็มีปัญหานะครับถ้าเป็นแม่น้ำระหว่างประเทศเห็นไหมฮะผมยกตัวอย่างเช่นสารวิน แม่น้ำโขงเนี่ยแม่น้ำโขงนี่หกประเทศเลย นะครับแล้วถ้าพูดถึงสายน้ำเนี่ยอันนี้มันก็เกี่ยวโยงกับ ธัญญาหารด้วยนะครับเกี่ยวกับประมงน้ำจืดด้วย เกี่ยวกับทุกวันนี้มีเขื่อนอีกต่างหากเกี่ยวกับการเดินเรือในภายในเมนแลนด์ นะครับหรืออ่ะถ้านึกว่าถ้านึกไม่ออกว่ามันสำคัญขนาดไหนลองนึกถึงแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับเจ้าพระยาเนี่ย <coughs> อุ้ยยิ่งใครมีมีที่ดินอยู่ริมน้ำเนาะ
โอ้โหอ่ะ
นะอยากอยากได้สักหนึ่งอ่าสองร้อยตารางวา นะมีใครใจบุญยกให้อาจารย์ทรงฤทธิ์ไหม
ค่ะ
จะไปสร้างอาเซียนเซ็นเตอร์สอนหนังสือฟรี
เออดีจังเลยอ่ะ
ครับ เอ่อแต่ว่าจะสร้างอะไรที่มันโบราณโบราณนะเก็บตังค์คนเข้าไปเรียน
เออ
จะสอนหนังสือฟรีนะครับ แต่จะเข้าไปเรียนฟรีต้องจ่ายตังค์ก่อนเอ๊ะมันฟรีไหม
ฮะ
อ่ะพรุ่งนี้มาต่อกันครับ
พรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะแต่อาจารย์มาคิดพูดถึงว่าโอ้ยถ้าบ้านริมแม่น้ำเดี๋ยวนี้ที่มันก็แพงนะอาจารย์เนาะ
ก็นั่นน่ะสิเห็นไหมเห็นหรือยังเห็นหรือยังว่าทำไมชื่อนี้สำคัญมาก
ว้าค่ะ <laughs> เออใช่ค่ะค่ะอาจารย์พรุ่งนี้เรามาพบกันนะขอบคุณมากๆค่ะที่มาให้
ค่ะ
ครับ
ข้อมูลที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์สวัสดีค่ะอาจารย์
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับเช้าวันนี้เราทั้งสามคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ